สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องชยพลอธิวัฒนพงศ์นะครับ อันนี้ผมถือเองนะครับ ไม่มีใครถือให้ โอ้ย มันกล้องเขย่งหน่อยนะครับทุกคน ผมถือเอง ดูเงาผมสิ เงาผมใช้เครื่องมือเห็นไหม สีดำๆไอ้ตรงเนี้ย สี เนี่ย ตรงเนี้ย ผมใช้กล้องนะครับ ใช้ เอาไว้ยกดูได้ อ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันสามารถกลับกล้องได้ไหม ถ้ากลับกล้องได้เดี๋ยวผมจะทำนะครับ กลับกล้องก็กลับอย่างนี้ก็ได้ ใคร ใครที่อยากรู้ข้อมูลอะไรในเกี่ยวกับ YouTube ผมถ่ายทำก็ไม่ได้นานมากนะครับ ถ่ายทำก็ถ่ายปีที่แล้วนะ น้องตัว ก็ไม่โดนหรอกครับ นี้ก็จะเป็นร้านซักรีดนะครับ เขาก็ตากผ้าไว้ นี่ ร้านนี้อยู่นี่ ผมเรียกเขาว่าป้าส้มนะครับ เพราะผมยังเด็กอยู่ ผมยังเด็กอยู่ เสียงอาจรบกวนหน่อยนะครับ เสียงอาจรบกวนหน่อย แล้วผมก็ขยับกล้องไปมาด้วย ตอนนี้ช่วงเช้าอยู่นะครับทุกคน ไม่ใช่ช่วงกลางคืนเนี่ย แดดเปรี้ยงเลย พระอาทิตย์อยู่นะ ตอนนั้นผมหลบพระอาทิตย์ก่อน แดดมันจ้าเกิน ผมต้องหลับตาถ่ายเลย โว้ยพระอาทิตย์แรงมาก ตอนเนี้ย ผมหิว แต่ว่าผมกินข้าวเช้าแล้ว นะครับ ช่วงนี้ผมก็ พยายามกิน อ่ะ ไม่คุยเรื่องกินละ นั่น เขาตัดอะไรนะ แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงรถมา รถมาในกระจกนั้น ตัดตรงนี้ ใช่ไหม ตัดต้นอื่น ตัดตรงนี้ปะ คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะครับทุกคน ตัดน่าจะตัดข้างบ้าน เอ๊ะ ตัดตรงเนี้ยน่าจะตัดตรงนี้นะ ผมรู้สึกแบบนั้น ว้าวเฟื่องฟ้า ขยายให้ผมเข้าไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยอะ ไม่ต้องมีหรอกครับทุกคน เข้าไป นี่กล้องผมเข้าไป ผมอยู่ข้างนอกนะครับทุกคน อันนี้เหม็นขี้หมา อ๋อ นี่ไง นี่เศษปูนเศษหิน ผีเสื้อ บ้านใครมีผีเสื้อเยอะ บ้างครับ เห็นแล้วผมอยาก โอ้ นี่อะไรเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย เฮ้ย เห็นไหมครับทุกคน เฮ้ย มีดอกด้วย นี่ต้นแก้ว ผมไม่กล้าหรอก ไม่ใช่บ้านผมอะ อันนี้บ้านผมนะ อันนั้นบ้านเช่าแม่ผม ผมก็เลยไปดูได้ แล้วคนก็มาเช่าแล้ว แต่เขาใจดี ครับ เขาไปทำงาน นี้พอดีตะไคร้ตายเลย ซื้อมาเยอะแยะตายหมด นี่เท่าไหร่ละ กี่นาทีละ สี่นาทีห้าสิบ ห้า ผมวิ่งก่อน ผมไม่รู้ผมวิ่งทำไม <laughs> ติงต้อง โอ้ยคุณฟ้าแป๊บนึงคุณฟ้าอยู่ข้างบน ผมขยายตั้งแต่ตรงนี้ก่อน คูณสี่ จุด ศูนย์โอเค หนึ่งกล้องใส่ไป แล้วหนึ่งนะทุกคน ผมหยุดก่อน ผมจะเช็คกล้อง พอดีกล้องเบลอร์นะครับทุกคนแล้วหนึ่งนะ ผมถ่ายแบบบ้านๆเลย ไม่ได้อลังการมากนะครับทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะ ทุกคนเห็นผีเสื้อไหม ผมเห็นผีเสื้อน่าจะทุกคนน่าจะไม่เห็น ห้าห้านาทีแล้วเหรอ ไวจัง เวลาไม่เคยรอใคร ฮะ เฮ้ย ผมถ่ายบ้านบ้าน ผมไม่ได้มีคลิปแบบหมาไปวิ่งเล่นหรอกนะครับ ผมทำไม่ไหว โอ้อันนี้ก็เริ่มอุ้มแล้ว ตอนนี้ว่านหางเยอะเอ้ย กลับกล้องก่อน ผีเสื้อไปนู่นแล้ว มันตัวเล็กนะครับทุกคน ก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับ เมื่อคืนค้างคาวมาแปลกมากเลย เมื่อคืนก็วันอังคารนะครับทุกคน โอ้ ผมอยากเล่นตีก่อนนะครับทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาเปล่า ถ้าเพื่อนมา ผมก็จะมาให้เล่น แต่เพื่อนก็อาจไม่ยอมถ่ายคลิป ผมก็เลยต้องลบคลิป แล้วก็ต้องถ่ายใหม่หลายครั้งเลย คลิปรีวิวต้นไม้ทุกคนไม่เห็นหรอก แต่ผมต้องกดแล้วกดอีกเขาเงียบๆนะ แต่กับผมโอ้โห เขาอยู่โรงเรียนสุติธรรมผมอยู่อนุบาลนครปฐม ตอนนั้นให้แมวแป๊บนึงนะ แมวจรจัดทุกคนแป๊บนึงนะผมขอซูมให้ทุกคนเห็นด้วยในกล้องทุกคนไม่เห็นหรอกยังไงแมวจรจัดเห็นดังทุกคนเหมือนบ้านนี้จะเป็นเจ้าของ แต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของครับทุกคนผีเสื้อตัวเล็กๆบ้านหลังนี้เขาไม่อยู่ เหมือนเขาโดนทวงนี่เขาหนีนี่มั้งว่าอะไรผมก็ไม่รู้ แยกออกเฉยมะละกองามาก มีดอกด้วยเนี่ย ทุกคนแป๊บนึงนะ ดอกดอกโอ้ยดอกแป๊บนึงเห็นใกล้ๆนะมันตกกระแตกมะยมแต่ไม่มีลูก ใครไม่รู้เด็ดลูกไป โอ้ยแปดนาทีสามสิบหกละใครอยากให้ผมรดน้ำต้นไม้แล้วก็ถ่ายคลิป หรือเล่นเปียโนได้ผมก็ถ่ายคลิป เล่นเปียโนได้ถึงสองเพลงนะครับ พิมพ์ว่าเล่นเปียโนหนึ่งเพลง เล่นเปียโนสองเพลง หรือกี่อันก็ได้นะครับทุกคน รดน้ำต้นไม้ได้สามอย่าง แต่เล่นเปียโนผมเอาแค่สองเพลงพอนะครับ ทำได้แค่นั้น วันนี้ผมก็ให้ทุกคนดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แต่สวัสดีต้นกระบองเพชร